สวัสดีค่ะ ท่านกำลังรับฟัง Leadership for Life Podcast ขอให้มีความสุขนะคะ
สวัสดีครับ พบกับผมจ้อ Leadership for Life รายการที่ยกระดับความเป็นผู้นำในตัวคุณนะครับ วันนี้ยังอยู่ในหนังสือ The Leadership Handbook ของ จอห์น แม็กซ์เวลล์ นะครับ ผมจะมาชวนท่านผู้ฟังคุยเรื่องช่วงเวลาที่พลิกชีวิตของคุณนะครับ จะถามอย่างนี้ครับว่าตั้งแต่คุณลืมตาดูโลกขึ้นมาเนี่ยนะฮะ เริ่ม เริ่มอ่านออกเขียนได้จนมาถึงปัจจุบันเนี้ย มันมีเหตุการณ์สำคัญอะไรบ้างล่ะครับที่เกิดขึ้นกับคุณนะครับ เมื่อเหตุการณ์อันนั้นมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ คุณก็ได้ทำบางอย่างกับมันไปนะฮะ คุณตอบสนองบางอย่างไป แล้วจากนั้นชีวิตคุณเนี่ยก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย นะครับ ลองมองย้อนไปนะครับ มันมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญอย่างนั้นเกิดขึ้นบ้างไหมในช่วงชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็น ช่วงวัยเด็กนะฮะ วัยรุ่นนะฮะ หรือทำงานช่วง ช่วงต้นๆนะครับ เริ่มต้นทำงานนั่นแหละครับ นั่นแหละครับที่เรียกว่าช่วงเวลาที่พลิกชีวิตของคุณนะครับ นะครับ ผมขอเรียกเป็นทับศัพท์ภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับ ใช้คำว่า defining moment นะครับ defining เนี่ย define เนี่ยแปลว่าการให้คำจำกัดความนะครับ moment ก็คือช่วงเวลาช่วงขณะนั้นนะครับ ต่อไปนี้ผมจะแทนคำว่า defining moment ก็คือช่วงเวลาที่เกิดขึ้นกับคุณนั่นแหละ แล้วมันให้คำจำกัดความ คุณเลยว่าคุณเป็นใคร นะฮะ ผู้เขียนเนี่ยก็มีความเชื่ออย่างแรงกล้าเลยว่าความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืนนะครับ เพราะว่าผู้นำเนี่ยต้องถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่อง นะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยนะครับ ผู้เขียนก็ยังได้บอกว่า ทางเลือกที่เราได้เลือกในช่วงเวลาที่สำคัญนั่นแหละฮะ มันจะสร้างตัวตนของเรานะครับ และยังประกาศให้คนอื่นรู้ด้วยว่าเรานั้นเป็นใคร นั่นแหละฮะคือสิ่งที่ผมพูดถึงคำว่าคำว่า defining moment นะครับ ผมจะมาแยกแยะครับว่าทำไม defining moment เนี่ยมันถึงมีความสำคัญนักล่ะ นะครับ ประการแรกหรือข้อหนึ่งเนี่ยก็คือมันทำให้เรารู้นะครับ รู้ว่าเราเนี่ยเป็นใคร นะครับ ลองพิจารณาถึงการใช้ชีวิตนะฮะของคุณในทุกๆวันเนี่ยนะครับ มันไม่มีอะไรพิเศษนะฮะหรือว่าหวือหวาในทุกๆวันนะจริงไหมครับ แล้วมันก็ไม่ต่างกับคนอื่นนะ ผมเองก็ไม่ได้มีชีวิตที่หวือหวาทุกวันนะฮะ คนอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับ แต่ลองคิดดูให้ดีนะว่าจะมีอยู่ไม่กี่วันหรอกที่มันแตกต่างจากวันอื่นๆนะฮะ แล้วมันก็ไม่ใช่แค่แตกต่างนะ แต่มันโดดเด่นออกมาเลยอ่ะ เพราะช่วงเวลานั้นน่ะมันให้โอกาส กับคุณนะครับที่จะลุกขึ้นจากฝูงชนที่นั่งรายล้อมของคุณนะครับ แล้วก็มอบช่วงเวลาพิเศษนั้นนะให้เป็นของคุณจริงๆ นะครับ หรือมันจะมีช่วงเวลาหนึ่งอะฮะ ที่ เวลานั้นเข้ามาปุ๊บเนี่ยคุณก็ยังคงนั่งอยู่ในฝูงชนแล้วปล่อยโอกาสนั้นผ่านไป นะครับไม่ว่าคุณจะเลือกแบบไหนนะครับ นะฮะในแบบที่มันดีขึ้นหรือมันมันแย่ลงก็ตามนะครับ มันจะแสดงให้คุณรู้ว่าคุณเนี่ยเป็นใครจริงๆนะครับและคุณเนี่ยถูกทำมาจากอะไร นะครับพวกเราส่วนใหญ่เนี่ยมักจะคิดว่า defining moment เนี่ย นะจะเกิดขึ้นตามตารางเหตุการณ์สำคัญของชีวิตที่รู้ล่วงหน้า เอามีอะไรบ้างล่ะนะฮะเหตุการณ์สำคัญสำคัญในชีวิตที่เราคิดว่าเรารู้รู้ล่วงหน้านะครับ เช่นนะครับเมื่อเราสำเร็จการศึกษารับปริญญานะครับ เราแต่งงานใช่ไหมฮะหรือว่าได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นนะครับ แต่จะมี defining moment บางอย่างนะครับที่มักจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาวิกฤตนะ เวลาไหนบ้างล่ะที่เป็นเวลาวิกฤตลองดูนะเช่น นะฮะคุณกำลังเผชิญกับความล้มเหลวส่วนบุคคล นะคุณกำลังยืนหยัดนะฮะต่อเรื่องบางเรื่องล่ะที่คุณมีความเชื่อ หรือคุณกำลังรับประสบการณ์ความทุกข์ความทรมาน นะฮะคุณถูกร้องขอให้ให้อภัยนะครับ ในบางอย่างนะครับที่คุณไม่อยากจะให้เลย หรือคุณกำลังเลือกในสิ่งที่ตนเองไม่ต้องการนะครับ defining moment น่ะมันไม่ได้อยู่ในตารางปฏิทินของคุณนะครับ แต่มันทำให้ชีวิตของคุณน่ะรุ่งเรืองหรือทำลายชีวิตคุณได้เลย นะฮะ เมื่อ defining moment มันมาถึงเนี่ยนะฮะบางครั้งคนคุณก็รับรู้ถึงมันได้นะ นะฮะ เหมือนคุณเห็นหนทางอยู่สองหนทางเบื้องหน้าเลยที่รอคุณอยู่ทางนึงเนี่ยคุณเห็นเลยว่ามันมาถึงแล้วมันทำให้คุณขึ้นนะ อีกทางนึงมันก็ถีบคุณลงหล่นลงมานะครับ นะฮะแต่บางครั้งมันก็น่าเศร้ามากเลยล่ะเมื่อ defining moment เนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับบางครั้งอ่ะ คุณมองไม่เห็นมันด้วยซ้ำอ่ะ จนกระทั่งมันผ่านไปแล้วนะ นะฮะคุณมานั่งคิดพิจารณาดูมันอีกที แล้วเข้าใจเลยว่าเออมันโคตรสำคัญเลยจริงๆนะกับตัวคุณมากๆเลย นะครับแต่ไม่ว่า defining moment นั่นน่ะ อะไรก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณนะนะ มันจะทำให้คุณรู้ตัวเองแหละครับว่าว่าคุณคือใคร นั่นแหละคือข้อแรกนะครับ ข้อที่สองนะครับว่าทำไม defining moment ถึงสำคัญก็คือมันประกาศให้คนอื่นรู้ด้วย ว่าคุณเป็นใคร ใช่ไหมครับอันนี้คือคุณประกาศให้คนรอบตัวคุณนะฮะคนข้างนอกรู้แล้วแหละว่าคุณเป็นใครนะครับสำหรับผู้นำแล้วเนี่ย defining moment เนี่ยมันบอกผู้ที่ติดตามเขาเลยนะในสิ่งที่พวกเขาอยากจะรู้มากๆเลยว่า ผู้นำของเขาเป็นใคร ผู้นำของเขาเนี่ยมันยืนหยัดเพื่ออะไร แล้วทำไมเนี่ยเขาถึง ยังเป็นผู้นำอยู่ได้ ซึ่งมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยความเชื่อมโยงของคุณกับผู้ตามเนี่ย แข็งแรงนะครับยั่งยืนนานขึ้นได้เลยนะจากการที่เขารู้ว่าประกาศคุณประกาศให้เขารู้ว่าคุณคือใครนะฮะ มันสร้างทั้งศรัทธาให้กับผู้ตามนะครับแล้วมันก็มีโอกาสทำให้มันเกิดวิกฤตศรัทธากับผู้ตามด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ ผู้เขียนเนี่ยเขาได้ยกเหตุการณ์สองเหตุการณ์นะที่สำคัญนะครับ ในเรื่องของ defining moment เนี่ยเป็นเหตุการณ์ของ อดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะฮะจอร์จ ดับเบิลยู บุชนะครับ ในช่วงเทอมแรกที่เขาได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีฮะทุกคนก็เคยได้ยินเหตุการณ์ เครื่องบินบินชนตึก Twin Tower หรือตึกแฝดที่นิวยอร์กใช่ไหมครับ หรือที่เรารู้กันในเหตุการณ์ ไนน์ อีเลฟเว่น นะฮะ เหตุการณ์นั้นเนี่ยมันทำให้ประธานาธิบดีบุชเนี่ยเชื่อมโยงคนอเมริกันเนี่ยเข้าหากันทันทีเลย ไม่ว่าชาวอเมริกันคนนั้นจะลงคะแนนให้กับเขาหรือไม่ลงก็ตามนะครับ เขาสร้างความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนอเมริกันนะ ที่จะลุกขึ้นมายืนหยัดที่จะต่อต้านต่อสู้กับผู้ก่อการร้าย นั่นเป็นเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่ผู้เขียนได้ได้ยกไว้ แต่ส่วนในเหตุอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือในสมัยที่ ท่านบุชเนี่ยเขาเป็นประธานาธิบดีในเทอมที่สองเนี่ยนะครับ มันเกิดพายุแคทรีนาขึ้นมานะครับ ซึ่งคนอเมริกันส่วนใหญ่เนี่ย รู้สึกได้เลยว่ารัฐบาลเนี่ยของเขาเนี่ยตอบสนองช้ามากกับวิกฤตตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางเลยในเรื่องที่ การขาดซึ่งภาวะผู้นำของประธานาธิบดี เห็นไหมครับ คนคนเดียวนะฮะ แล้วก็ defining moment สองอย่างเนี่ยมันทำให้ มันสร้างมันทำให้แตกต่าง มันเกิดมันสร้าง impact บางอย่างขึ้นมาเลย นะครับเขาถึงบอกว่า defining moment ของผู้นำเนี่ย มันเป็นการประกาศให้คนอื่นรู้ว่าว่าว่าคุณคือใครอ่ะว่าเขาคือใคร แล้วมันจะมีผลที่ตามมาอย่างแน่นอนนะฮะ เมื่อผู้นำตอบสนองต่อเหตุการณ์อย่างถูกต้อง ทุกคนชนะครับ เมื่อเขาตอบสนองต่อเหตุการณ์ผิดพลาดฮะทุกคนก็แพ้ไปกับเขาด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ ส่วนข้อที่สามเนี่ย defining moment เนี่ยจะกำหนดว่าเราเนี่ยเป็นใครในอนาคต คุณจะไม่มีทางเหมือนเดิมอีกต่อไปเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเคลื่อนไปข้างหน้าหรือไม่ก็ถอยหลังนะครับ แน่นอนว่าแต่คุณจะเคลื่อนที่แน่นอนอ่ะเมื่อเมื่อ defining moment มันเกิดขึ้น defining moment ก็คล้ายๆกับสี่แยกอะฮะแต่เป็นสี่แยกของชีวิตครับ เมื่อขับรถมาถึงสี่แยกแล้วคุณมีโอกาสนะที่จะเลือกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงไป หรือคุณจะมีความคิดว่าคุณจะเริ่มหาเส้นทางใหม่ๆก็ได้ในชีวิตของคุณนะครับ มันให้ทางเลือกแล้วก็โอกาสกับคุณครับ และไม่ว่าทางใดก็ตามนะฮะที่คุณเลือกเนี่ยมันจะกำหนดเส้นทางอนาคตของคุณเลยทีเดียว เมื่อคุณผ่าน defining moment ไปแล้วเนี่ยคุณจะไม่มีทางกลับไปเป็นคุณคนเดิมได้อีกเลยครับ ผู้นำเนี่ยจะกลายเป็นผู้นำที่ดียิ่งขึ้น เมื่อเขามีประสบการณ์นะฮะ defining moment แล้วเขาตอบสนองมันอย่างถูกต้องครับ แต่ความยากของมันก็อยู่ที่ว่าเมื่อมันมาถึงคุณแล้วเนี่ย คุณอาจจะไม่ได้เลือกมัน คุณไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้เลยว่ามันจะมาเมื่อไหร่นะครับ แล้วแม้ว่าคุณจะควบคุมมันก็ยังทำไม่ได้เลย สิ่งที่คุณทำได้ก็คือคุณเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ ที่จะรับมันครับ แล้วสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปเนี่ยเป็น สาม วิธีครับที่คุณจะเตรียมพร้อมรับมือกับ defining moment ที่จะมาถึงหาคุณในอนาคตนะครับ ข้อแรกนะครับที่คุณเตรียมตัวได้ก็คือ คุณไปศึกษา defining moment ที่เกิดขึ้นกับคุณในอดีตครับ การศึกษาบทเรียนในอดีตนะครับนะฮะเมื่อ defining moment มาถึงเนี่ยตอนนั้นเนี่ยนะฮะในอดีตตอนนั้นเนี่ย คุณรู้ไหม ว่าช่วงเวลาที่พลิกชีวิตของคุณเนี่ยมันมาถึงแล้ว นะฮะคำตอบก็คือเออใช่ฉันรู้และฉันก็ใช้มันเรียบร้อยไปแล้ว นะฮะทำไมล่ะฮะทำไมคุณถึงรู้ครับ อีกคำตอบก็คือคุณไม่รู้ คุณก็ต้องถามตัวเองหาให้เจอว่าทำไมช่วงเวลาสำคัญชีวิตของคุณมันมาถึงแล้วคุณไม่รู้มาไม่รู้ว่ามันมานะครับอันที่สองคือเมื่อคุณรู้คุณตอบสนองมัน คุณตอบสนองมันแบบไหนล่ะครับ แล้วทำไมคุณถึงตอบสนองมันแบบนั้นนะครับ นะครับแล้วก็ครั้งหน้าเนี่ยถ้ามันจะมาถึงในรูปแบบอย่างนี้อีกอาจจะไม่เหมือนกันทีเดียวนะแต่ลักษณะที่คล้ายกันเนี่ย คุณจะตอบสนองมันไปแบบไหนนะครับ ง่ายๆก็คือคุณถอดบทเรียนในอดีตแหละครับว่าอะไรที่มันใช้การได้สำหรับคุณอะไรที่ใช้การไม่ได้แล้วครั้งต่อไปถ้ามันมาถึงคุณจะทำอะไร นั่นคือวิธีการเตรียมตัว ข้อหนึ่งนะครับ ข้อสองเนี่ยคุณเตรียมตัวสำหรับ defining moment ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตได้นะครับ แม้คุณจะไม่รู้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแหละว่า defining moment ที่จะมาหาคุณนะฮะในอนาคตมันจะมาในรูปแบบไหนมาเมื่อไหร่นะครับ แต่เมื่อเราศึกษาอดีตนะครับแล้วเราประเมินตัวเองในด้านต่างๆของชีวิตของเราในอย่างสม่ำเสมอนะ คุณเชื่อไหมว่าคุณจะมีเซนส์ฮะคุณจะรู้ได้ว่าคุณจะต้องเตรียมตัวในเรื่องใดบ้างนะเพื่อรองรับเหตุการณ์ในอนาคตที่จะมาถึงคุณนะครับ ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับให้คุณเห็นภาพได้อย่างชัดขึ้นนะครับ คุณลองมองสิว่า ในอดีตของคุณเนี่ยนะฮะคุณพลาดโอกาสสำคัญสำคัญมันเพราะเหตุผลอะไรบ้าง หลายคนเลยนะฮะพลาดเพราะเรื่องสุขภาพ นะครับเขาช่วงระหว่างที่มีโอกาสดีๆเข้ามาหาเขาอะฮะจุด defining moment เข้ามาหาเขา เขามีสุขภาพไม่ดีฮะบางทีเขาป่วยบ้าง นะครับหลายคนเลยแหละเขาเขาต้องรับมือจัดการเรื่องการจัดลำดับความสำคัญในชีวิตการตัดสินใจฮะ มักจะเอาเรื่องที่ไม่สำคัญขึ้นมาจัดการก่อนก็มีนะฮะอันนี้ของจริงนะฮะ นะฮะเรื่องสำคัญสำคัญบางทีมองไม่เห็นเอาไว้ที่หลังนะฮะ ซึ่งกว่าจะรู้ว่ามันสำคัญก็ผ่านไปแล้ว หรือบางคนเนี่ยจุดที่ฉุดดึงรั้งเขาอยู่คือเรื่องความมีมนุษยสัมพันธ์นะครับ เพื่อนร่วมงานเห็นนะฮะไม่พูดไม่ให้โอกาสบ้างนะครับเพราะคุณไม่เคยเลยฮะคุณทำงานอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ของคุณไม่เคยทักทายใครเลย นะครับอันนั้นแหละครับเป็นสิ่งหนึ่งที่เราเริ่มจะมองเห็นอนาคตว่าเฮ้ยเราจะเตรียมตัวกับมันแบบไหน นะครับเมื่อเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ยเราก็ฝึกฝนมาในชีวิตประจำวันครับนะฮะถ้าต้องการเรื่องสุขภาพคุณก็เริ่มไปหาวิธีการดูแลสุขภาพของคุณนะฮะออกกำลังกายทานอาหารพักผ่อนต่างๆนะครับการจัดลำดับความสำคัญคุณต้องเริ่มนะฮะ เริ่มให้นิยามหรือสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณว่าอะไรที่มันสำคัญมาอันดับแรกอะไรที่มันสำคัญรองลงมานะครับการมีมนุษยสัมพันธ์นะฮะเริ่มทักทายผู้คนซะบ้างนะครับคอมพิวเตอร์หรือว่าคนที่อยู่หน้าอุปกรณ์ที่ทำงานกับคุณเนี่ยบางทีมันพูดไม่ได้มนุษย์เราเนี่ยพูดได้เริ่มมีมนุษยสัมพันธ์กับผู้คนนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราจะฝึกฝนได้นะครับ ข้อสามนะครับในการเตรียมตัวรับมือก็คือคุณต้องฝึกฝนที่จะมีสติอยู่กับปัจจุบันครับนะฮะแล้วก็คิดว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับคุณในทุกๆวันเนี่ยมันเป็นช่วงวินาทีที่พลิกชีวิตคุณได้เสมอฮะคือคุณฝึกมี defining moment ในทุกทุกจังหวะชีวิตของคุณน่ะเรื่องอะไรก็ตามที่คุณประสบอยู่ตรงนี้ให้คุณมีสติและคิดว่ามันเป็นจุดที่พลิกชีวิตของคุณได้ เมื่อคุณฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับมันจะปรากฏเป็นการเป็นของคุณแล้วอะคุณจะเป็นธรรมชาตินะฮะเมื่อ defining moment เข้ามาหาคุณจริงๆในอนาคตเนี่ยคุณจะรู้สึกผ่อนคลายฮะนะฮะแล้วก็คุณจะรู้แหละว่าต้องต้องทำตัวอย่างไรนะครับเมื่อมันมาถึงอ่ะผมพูดมาตั้งแต่ต้นถึงตรงนี้นะครับผมอยากจะมาสรุปให้คุณฟังสักนิดหนึ่งว่าเราเรียนรู้อะไรกันไปจากบทเรียนนี้นะครับอันแรกก็คือคุณรู้จักถึงช่วงเวลาที่พลิกชีวิตของคุณใช่ไหมครับที่ที่เราเรียกว่า defining moment นะครับแล้วก็มันแล้วมันสำคัญยังไงล่ะฮะมันสำคัญเพราะว่าหนึ่งนะมันทำให้คุณรู้ว่าคุณเป็นใครนะฮะสองคือคุณประกาศให้คนอื่นรู้ได้ว่าคุณเป็นใครอันที่สามคือมันกำหนดอนาคตใหม่ของคุณนะครับอันนี้นะฮะอันนี้นะครับแล้วก็การเตรียมตัวรับ defining moment นะครับนะฮะก็มีอยู่ด้วยกันอยู่สามข้อที่ผมนำเสนอไปเบื้องต้นก็คือหนึ่งนะฮะศึกษาอดีตถูกไหมครับสองเตรียมตัวรองรับอนาคตครับสามคือฝึกมีสติอยู่กับปัจจุบันครับนะฮะผมเชื่อว่านะครับในโลกของผู้นำเนี่ยพวกเราเนี่ยยังคงเติบโตอย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับแล้วก็หากคุณยังมองหาโอกาสอยู่นะทุกวันนี้คุณยังเป็นคนที่มองหาโอกาสอยู่นะฮะหากคุณยังเป็นคนที่กล้าที่จะตัดสินใจเขาเรียกว่ากล้าที่จะเสี่ยงกล้าที่จะลงมือทำนะครับผมยืนยันเลยว่าคุณจะยังพบกับช่วงเวลาที่พลิกชีวิตของคุณอย่างที่เราเรียกว่า defining moment อย่างแน่นอนครับนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจ้อและ Leadership for Life นะครับขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับนะครับแล้วก็ออกไปใช้ชีวิตอย่างมีพลังกันครับแล้วพบกันใน episode หน้านะครับสวัสดีครับ